อังกฤษออกมาเปิดเผยผลการสอบสวนเฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาที่ตกใกล้กับสนาม King Power Stadium เมื่อปี 2561 นะคะ โดยระบุว่าเกิดจากระบบส่วนใบพัดหางขัดข้องจนทำให้เสียการควบคุม ไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวนักบินค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2561 ได้เกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกบริเวณใกล้ๆสนาม King Power Stadium ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เป็นเหตุให้นายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เสียชีวิต พร้อมผู้ติดตามและนักบินรวม 5 คน เรื่องราวดังกล่าวยังกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก อุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ Leonardo AW169 ของนายวิชัย นักธุรกิจชื่อดังชาวไทยเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้ตกกระแทกพื้นจากระดับความสูงราว 130 เมตร แล้วระเบิดไฟลุกท่วม เป็นเหตุให้นายวิชัยและคนอื่นๆในหอเสียชีวิตล่าสุดได้มีรายงานแถลงการเฮลิคอปเตอร์ตกที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เกิดจากความผิดของเลโอนาร์โดบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ ข้อมูลจากรายงานอุบัติเหตุทางอากาศระบุว่าสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษหรือ AAIB ตีพิมพ์รายงานอุบัติเหตุทางอากาศเกี่ยวกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่สนามฟุตบอลของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนตุลาคมปี 2561 ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ฆ่าชีวิตผู้โดยสาร 5 ราย ได้แก่เจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นายวิชัยศรีวัฒนประภา กัปตันเอริกสวอฟเฟอร์ กัปตันอิซาเบลล่าโลซาเลโควิชนายกวีพรพันแพรและนางสาวนุสราสุขหน้าไม้ รายงานอุบัติเหตุทางอากาศซึ่งมีความยาวและรายละเอียดจำนวน 209 หน้า ได้แสดงถึงความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ และความเคลือบแคลงในการผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของ Leonardo SPA บริษัทผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สัญชาติอิตาลี รายงานอุบัติเหตุทางอากาศได้สรุปสาเหตุของโศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้ว่ามีสาเหตุมาจากความล้มเหลวของระบบควบคุมใบพัดหางที่หลุดออกจากกันทำให้เฮลิคอปเตอร์หมุนคว้างจนเสียการควบคุมและตกมาสู่พื้นดินในที่สุด ทั้งนี้เป็นที่ชัดเจนว่านักบินไม่มีส่วนในอุบัติเหตุในครั้งนี้ และเป็นเหตุที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของนักบินสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของประเทศอังกฤษได้ตรวจพบสาเหตุของอุบัติเหตุว่าเกิดจากตลับลูกปืนที่ใบพัดหางแตกอันเนื่องมาจากการแตกร้าว การเสียดสี การเสื่อมสภาพของจระบีก่อนกำหนด และความร้อนที่สูงเกินไปในตลับลูกปืนทำให้ตลับลูกปืนแตกรายงานยังระบุอีกว่าเลโอนาร์โดมีความบกพร่องในการออกแบบและผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จนทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้กล่าวคือไม่ส่งผลการทดสอบการบินที่สำคัญให้แก่บริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืนเพื่อให้ยืนยันว่าตลับลูกปืนที่เลือกใช้นั้นเหมาะสมกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้หรือไม่ ซึ่งหากเลโอนาร์โดได้ส่งข้อมูลการทดสอบดังกล่าวให้แก่บริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืนก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะไม่เลือกใช้ตลับลูกปืนดังกล่าวกับเครื่องรุ่นนี้ ไม่มีข้อกำหนดของผู้ผลิตให้ตรวจสอบสภาพและความสมบูรณ์ของตลับลูกปืนเป็นประจำตามกำหนดเวลาและชั่วโมงบิน ทั้งๆที่ทราบว่าตลับลูกปืนเป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญต่อการทำการบินของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีแผนหรือมาตรการรองรับในกรณีที่เกิดความเสียหายต่อตลับลูกปืนเพื่อลดทอนหรือบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผู้โดยสาร ทั้งๆที่เลโอนาร์โดระบุว่าตลับลูกปืนเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากและหากตลับลูกปืนเสียหายอาจทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ทั้งนี้นายวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มาเนื่องจากมีความเชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มีความปลอดภัยและล้ำสมัยที่สุดในเวลานั้นรายงานอุบัติเหตุทางอากาศยังได้ชี้อีกว่าเลโอนาร์โดไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยที่สำคัญหลายประการทำให้ต้องตั้งคำถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของเครื่องบินที่ผลิตโดยบริษัทนี้ ทางด้านของนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบุตรชายของวิชัยศรีวัฒนประภากล่าวว่าผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นเวลาเกือบ5ปีแล้วที่ผมสูญเสียคุณพ่อไปรายงานฉบับนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงความกังวลเกี่ยวกับเลโอนาร์โดคุณพ่อของผมเชื่อว่าได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอดภัยมาจากหนึ่งในผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกหากคุณพ่อของผมได้รับทราบสิ่งที่ระบุไว้ในรายงานฉบับนี้มาก่อนท่านคงไม่เอาชีวิตของท่านไปเสี่ยงกับเครื่องบินแบบนี้แน่นอนความโศกเศร้าที่ผมและครอบครัวได้รับเป็นสิ่งที่เกินกว่าจะบรรยายได้จนถึงวันนี้ครอบครัวของผมยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้านับตั้งแต่วันที่คุณพ่อจากไปซึ่งคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมและสมาชิกในครอบครัวทุกคนมาโดยตลอดพวกเราคิดถึงท่านมากทั้งนี้ครอบครัวของนายวิชัยศรีวัฒนประภากัปตันเอลิกสวอฟเฟอร์และอิซาเบลล่าเลโควิดได้ว่าจ้างสำนักงานกฎหมายชั้นนำที่ประเทศอังกฤษในการดำเนินการทางกฎหมายต่อบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดยครอบครัวของกัปตันเอลิกสวอฟเฟอร์และอิซาเบลล่าเลโควิดได้ยื่นฟ้องคดีที่ศาลในประเทศอิตาลีแล้ว